สวัสดีค่ะ จะให้ดูอะไรนะคะ น้ำสวยมากค่ะ น้ำแข็งสวยค่ะ สวยมากๆ
พอยืนนั่นแหละเดี๋ยวพี่จะถ่ายคุณพรให้ยืน
อาจารย์กดไลค์โอ้นี่ส่งให้เมืองไทยดูสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันหลังมาเที่ยวกันนะคะ
ค่ะ
อากาศดีมากเลยค่ะ สวยมาก
สวยมากอากาศดีมากเลยวันนี้
อากาศดีมาก คุ้มที่ขับมาหกสี่ห้าชั่วโมงหกกับหกนะคะ
ห้าชั่วโมง
หลงด้วย
สีเขียวสวยคะ
ที่น้ำแข็งมันคอแลบ่สวยมาก
สวยมาก
นี่ลอยจีเห็นไหมคะ จริงๆ ลอยจีได้พี่ถ่ายให้ ไลฟ์สด
ไลฟ์สดไลฟ์สดไลฟ์สดด้วยอาจารย์จากไทย
ขอให้คนไทยใจเย็นๆเหมือนน้ำแข็งที่นี่
คนไทย คนไทยอยากใจเย็นๆเหมือน Iceland
ใจเย็นๆเหมือนไอซ์เบิร์ก อย่าตีกัน
อย่าตีกัน
ใจเย็นๆ
เอาน้ำแข็งไปทิ้งไอ้ไทย
มาคุณพร iceberg ก้อนๆเยอะเลย
Iceberg iceberg เดี๋ยวเดี๋ยวถึงเวลาแล้วนะคะอย่าเพิ่งไป
อันนี้เยอะกว่า
เดี๋ยวลงไม่ทัน
แล้วเรานั่งเราก็
อาจารย์ สวย อยากให้คนไทยใจเย็นๆ อาจารย์มา อาจารย์เดี๋ยวไปถ่ายในเรือมามามา น้ำแข็งสวยมากค่ะ มาชมดูนะคะน้ำแข็งสวยมาก ขับรถตั้งแปดชั่วโมงไกลมากเลย อาจารย์เดี๋ยวไปถ่ายนู่นมามามาแล้วไม่ทันแล้วนะ
ไปแล้วเดี๋ยวไม่ต้องรีบ มีเวลาค่ะไม่ต้องรีบ แต่เราแต่เราจะไปอยู่หลังๆเรานั่งท้ายเรือ